จริงวันเนี้ยได้ไหม ได้ไหม ไหนอ่ะแสบร้อน
นี่นี่นี่เดี๋ยวดูนี่
เดี๋ยว อ้าว
อ่ะ อ้าวคิวต่อไปเชิญ
อ่ะปัดขนก่อนอ้าวมา อ้าว อ้าวถ่ายไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ อ้าว อ้าวถ่าย
ยิ้มหวาน
ยิ้มยิ้ม
อะไรไม่เห็น
เอาธรรมชาติเอาธรรมชาติ
เอาอีกที ยิ้มหวาน
เอ๊ะ เอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลย
ห่าวแล้วอ่ะ
เออง่วง เอาเลยเร็วเร็ว เขาแอคดีนะเมื่อกี้นี่
เอาไปเลยไป ไปบอกญาติเข็นไปเลย
ไม่ต้องถ่ายแม่นะเว้ย